เฮ้ยดาว
อ้าวโต๊ด
เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนไม่เจอกันนาน เฮ้ยดาว ที่เรียนในคาบเมื่อกี้ เข้าใจที่อาจารย์สั่งวะ
ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะมันยังงงอยู่อ่ะโต๊ด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำห้องโต๊ะก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าติดตรงไหน ก็เดี๋ยวช่วยกันทำ
โอเค
นั่งก่อนเลยทำตัวตามสบาย
ห้องโต๊ดสวยดีเนาะ
อืม
แล้วโต๊ดพักอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวดิ ไม่สนิทกับใครเลยอะ
ใช่เปล่า
ไม่มีสาวมานอนหรอกหรือว่าอยากจะมานอนด้วยล่ะ
จะบ้าเหรอ
ชามะนาวเย็นๆครับดาว
ขอบใจนะโต๊ด
ดาวนี่ขยันดีนะ พักก่อนก็ได้ เดี๋ยวไม่ได้ตรงไหนเราช่วย
โอเค
อืม ถ้าเราจะถามอะไรดาวสักอย่างนึงอะ ดาวจะโกรธไหม
อะไรเหรอ เฮ้ยโต๊ดจะทำอะไรดาวอ่ะ ไม่นะโต๊ด
ดาว ดาว เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
อ๋อเปล่าเปล่าเมื่อกี้ว่าอะไรนะโต๊ด
คืองี้ดาว ดาวแต่งตัวเซ็กซี่ครับน่ น่ารักมากเลยนะ
ไม่คิดอะไรอยู่หรือเปล่า ดาวก็แต่งตัวของดาวปกติอยู่แล้วนี่
อย่าโกรธนะดาว คือว่า เออ ดาวแต่งตัวไม่โป๊ได้ไหม
โต๊ดโต๊ดรู้ตัวปะว่าโต๊ดอะโคตรหล่อเลยอะ